สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือที่เปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต นั่นคือ The Greatest Secret หรือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เขียนโดย Rhonda Byrne ผู้เขียนหนังสือขายดีอย่าง The Secret หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปค้นพบความจริงเกี่ยวกับชีวิต และความสุขสงบที่แท้จริง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความลับนี้คืออะไร ไปดูกันเลย ในหนังสือ The Secret Rhonda Byrne บอกว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราคิด แต่ใน The Greatest Secret ก้าวไปอีกขั้น ผู้เขียนเผยความลับที่แท้จริงของชีวิต นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่ความคิดหรืออารมณ์ของเรา แต่คือความรู้ตัวที่อยู่นอกเหนือจากทุกสิ่ง ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไร หนังสือเล่มนี้บอกว่า ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการตระหนักรู้หรือ awareness ว่าเราไม่ใช่ร่างกายหรือความคิดของเรา แต่เราเป็นจิตวิญญาณ ที่ไม่มีตัวตนและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง เราเป็นมากกว่าความคิด ความรู้สึก หรือปัญหาที่เผชิญอยู่ ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราหลงเชื่อว่าความคิดของเราคือตัวเราเอง ให้เราเพียงเฝ้าดูความคิดต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมัน 3 วิธีปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ 1. รู้ตัว เราต้องเข้าใจว่าเราไม่ใช่ความคิดหรือความรู้สึกของเรา แต่เราเป็นผู้สังเกตสิ่งเหล่านี้ แทนที่จะจมอยู่กับความคิด ให้คุณสังเกตมันแทน ลองถามตัวเองว่าใครกันที่กำลังสังเกตความคิดนี้ คุณจะพบว่าคุณเป็นเพียงผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ตัวความคิดเอง 2. อยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อคุณอยู่กับความรู้ตัวในปัจจุบัน ความสุข ความสงบ และอิสรภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้น คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แค่ตื่นรู้และอยู่กับปัจจุบัน 3. ปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ช่วยให้เราพบกับความสงบภายใน เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิด ก็ถึงเวลาปล่อยพวกมันไป เหมือนกับการมองดูเมฆลอยผ่านฟ้า คุณไม่ต้องไปจับจ้องหรือยึดติดกับมัน หนังสือเล่มนี้แนะนำให้เราปฏิบัติเพื่อตระหนักถึงความเป็นจิตวิญญาณ เช่น นั่งสมาธิทุกวันเพื่อฝึกการสังเกตความคิดและความรู้สึก เขียนบันทึกเพื่อสะท้อนความคิดและความรู้สึกของตนเอง อยู่กับธรรมชาติเพื่อเชื่อมต่อกับความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสิ่ง เมื่อเราตระหนักถึงความเป็นจิตวิญญาณของตัวเราเอง เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง เพราะเราไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก ความสงบภายใน เพราะเราไม่ถูกควบคุมโดยความคิดและความรู้สึก ความรักและความเข้าใจ เพราะเราเห็นว่าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเดียวกัน หนังสือ The Greatest Secret เผยให้เราเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องมองหาที่ไหนไกล แต่อยู่ในตัวเราตลอดมา ถ้าคุณอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ ลองเริ่มจากวันนี้ แค่ตื่นรู้และปล่อยวาง ความคิดที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ คุณไม่ได้เป็นความคิดของคุณ คุณคือผู้ที่เฝ้าดูมัน เมื่อคุณตื่นรู้ ความทุกข์จะไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไป ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ไม่ต้องรอให้สิ่งใดเกิดขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับหนังสือ The Greatest Secret แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ